ตั้งแต่ผมได้เจ้าCheetah มา เขาเรียกร้องผมว่าอยากจะขอพิชิตภูสิงห์สักครั้งหนึ่ง วันนี้ผมเลยตั้งใจจะพาเจ้าCheetah พิชิตภูสิงห์สหัสขันธ์ครับ วัดสุวรรณาวาส ผมมาถึงใบเสมาที่จำหลักประวัติของพระพุทธเจ้าตอนพิมพาพิลาป ที่นี่คืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ผมปั่นมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร และขณะนี้มาถึงทางขึ้นภูสิงห์แล้ว Yes! วันนี้เจ้าCheetah ปีนขึ้นภูสิงห์ได้อย่างสบายสบาย พี่วุฒิพูดจริงทำได้ Yes! ไดโนเสาร์มาร่วมแสดงความชื่นชมกับการพิชิตภูสิงห์ของผมด้วยผมก็จะมากินข้าวทอดกับส้มตำและไก่ทอด พีทีท่าขอนยาง กลับมาถึงหนองตีนบ้านหมู่สามบ้านท่าขอนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถึงบ้านแล้วครับ ได้ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร พี่โอ๊ตพูดจริงทำได้ Yes!